กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วงสุขภาพดีวิถีไทยกับสมุนไพรปัญจศรีค่ะ และวันนี้ดิฉันนำเรื่องราวดีๆ จากน้ำสมุนไพรนะคะ ที่เป็นประโยชน์กับร่างกายกับการบำรุงดูแลอวัยวะภายในที่คุณผู้ชมขอมานะคะ นั่นคือน้ำนมถั่ว5สี โดยเฉพาะท่านที่ต้องการลดน้ำหนัก ต้องการควบคุมน้ำหนัก สารเหล่านี้ที่มาจาก ธัญพืช ต่างๆ แต่ต้องมีประโยชน์ด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือแคลอรี่ต้องต่ำ ท่านที่ต้องการควบคุมน้ำหนักในช่วงเย็น ห้ามงดอาหารเป็นเด็ดขาด เพราะจะโหยนะคะ พอโหยมากๆ เราก็จะไปทดแทนด้วย ของหวาน หรือมื้อเช้ามื้อถัดไป กลายเป็นว่า น้ำหนักกลับเพิ่ม เพราะไปชดเชยจากความโหยนั่นเอง ฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องงดอาหารค่ะ ถ้าคุณจะคุมน้ำหนักนะคะ แต่ดิฉันแนะนำน้ำนมถั่ว5สีค่ะ น้ำนมถั่ว5สีนะคะ ประกอบไปด้วยถั่วเหลืองค่ะ ถั่วเหลืองมีสรรพคุณโปรตีนสูงแทนเนื้อสัตว์และยังดีต่อสุขภาพโดยเฉพาะคุณผู้หญิงมีฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ ป้องกันเรื่องของกระดูกพรุนค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะก็จะมีถั่วขาวค่ะ ถั่วขาวเนี่ยนะคะมีสรรพคุณช่วยขับเสมหะ และเป็นตัวที่บำรุงปอดได้ดี ลดอาการไอ ช่วยลดแป้งลดน้ำตาลด้วยนะคะ เพราะว่าในถั่วขาวนั้น มีตัวเอนไซม์ตัวหนึ่งนะคะ ที่ดูแลเรื่องของแป้งและน้ำตาลเป็นอย่างดี นอกจากถั่วขาวแล้ว มีถั่วเหลือง ถั่วขาว ทีนี้ก็ถั่วดำละค่ะ ถั่วดำนั้นมีคุณสมบัติสรรพคุณที่ช่วยบำรุงธาตุน้ำในร่างกายโดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งดีต่อการทำงานของไต และยังช่วยแก้อาการเวียนศีรษะอ่อนแรง ตัวถั่วเขียวนะคะ เม็ดเล็กๆเนี่ยค่ะ แต่สรรพคุณไม่เล็กเลยค่ะ เพราะว่า เป็นการดูแลเรื่องของตับโดยตรงเลยนะคะ ในสมัยก่อนนั้นถ้าเด็กตัวเล็กเนี่ยเขามักจะทำถั่วเขียวต้มน้ำตาลให้ทานจำได้ไหมคะ ถั่วเขียวต้มน้ำตาลน่ะให้เด็กๆทานเนี่ย เด็กทานบ่อยๆเนี่ยตับดีการทำงานอวัยวะภายในดี เด็กจะแข็งแรงแล้วก็ตัวโต อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือถั่วแดง ถั่วแดงเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีค่ะ เป็นไขมันต่ำด้วยนะคะ ช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรง อะไรก็ตามที่เป็นสีแดงๆเนี่ยให้นึกถึงหัวใจไว้ก่อนนะคะ ตามหลักเลยก็คือของแดงจะบำรุงหัวใจ แล้วก็ยังลดความอ้วนได้ดีด้วยนะคะ พร้อมกับช่วยบำรุงธาตุไฟด้วยค่ะ ถั่วเหลือง ถั่วดำถั่วขาว ถั่วแดงถั่วเขียวใช่ไหมคะ5สีตอนนี้เราจะเพิ่มตัวลูกเดือยค่ะลูกเดือยมีประโยชน์มาก โดยเฉพาะท่านที่มีปัญหาเรื่องของไขข้อนะคะลูกเดือยจะดูแลเรื่องไขข้อเป็นพิเศษเลยค่ะช่วยบำรุงกำลังบำรุงปอดบำรุงตับบำรุงไตบำรุงม้าม มีสรรพคุณรอบด้านเลยและพร้อมทั้งช่วยขับปัสสาวะด้วยขับเสมหะอีกต่างหาก อย่าลืมนะคะท่านที่กำลังมองหาเครื่องดื่มที่ประจำครอบครัว ดื่มได้ทั้งเด็กเล็ก ผู้ใหญ่วัยทำงานรวมไปถึงผู้สูงอายุ หากท่านจะไปเยี่ยมคนไข้หรือไปแสดงคารวะ ต่อคนที่ท่านรักผู้สูงอายุนะคะหรือจะไปถวายพระสงฆ์ดิฉันแนะนำเลยค่ะน้ำนมถั่ว5สีดีที่สุดเลยนะคะรสชาติอร่อยค่ะ และดื่มเป็นประจำเนี่ยนะคะคุณจะรู้สึกความเปลี่ยนแปลงในร่างกายของคุณเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอขณะนี้นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณผู้ชมคงได้สาระเนื้อหาดีๆจากช่วงรายการของเราซึ่งเราปรารถนาให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะดูแลสุขภาพภายในนะคะ ถ้าสุขภาพภายในดีจิตใจงามจิตใจคิดบวกอยู่ตลอด ก็จะส่งผลให้ร่างกายของคุณแข็งแรงด้วยค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ